นักปราชญ์ทางรัฐศาสตร์ชื่อก้องโลกชาวอิตาเลียน นิโคโล มาเคียเวลลี พูดแบบไทยๆก็ออกเสียงนิโคโล มาเคียเวลลี เป็นผู้ที่ มีชื่อเสียงอย่างยิ่งในทางทฤษฎีการเมืองเรื่องอำนาจ กล่าวไว้ว่าเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้น ก็มีการสมคบคิดเพื่อล้มรัฐบาลนั้นทันที คุณเชื่อหรือไม่ว่าขณะนี้มีความพยายามสมคบคิดกัน เพื่อล้มรัฐบาลปัจจุบันด้วยวิธีการผิดกฎหมาย เพราะเขารู้ว่าไม่สามารถเอาชนะได้ในสนามเลือกตั้ง ด้วยคะแนนเสียงประชาชนวิธีการของเขาก็คือต้องสมคบคิดให้เกิดการรัฐประหารซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมาย เรียงลำดับเหตุการณ์เราก็พอจะเข้าใจ มีการจัดขบวนการมีการประท้วงต่างๆนานาแล้วมีเป้าหมายในเรื่องวันที่ 30 เมษายน มีการประท้วงมีการร้องเรียนเรื่องคดีและมีการจะใช้โยโหฮิวถ้ามีอัศวินขี่ม้าขาวออกมา รวมทั้งมีการใช้หมอดูชายหญิงสินแสทำนายทายทัก มีการทำนายทายทักทักษิณดวงตกต้องหนีต่างประเทศเป็นครั้งที่สองแพทองธารดวงหมดวาสนาแล้วต้องออกแน่พฤษภาคมอะไรทำนองนี้พวกหมอดูสินแสผู้หญิงหน้าแจ๋ที่ออกมาทำนายเนี่ยมันเครื่องมือรัฐประหารทั้งนั้น รัฐบาลจะต้องรู้จักวิธีรักษาอำนาจเพราะมีกฎหมายอยู่ในมือ การยุยงให้เกิดรัฐประหารหรือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองพลเอกนายพลตำรวจเอกต้องแจ้งความดำเนินคดี กฎหมายอาญามาตรา 116 ผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีการอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นติชมโดยสุจริต ผิดกฎหมายทั้งนั้น หนึ่งเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาลโดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายสองเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือสามเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีถ้ารัฐบาลอยากอยู่ยาวประชาชนพึงพอใจต้องใช้อำนาจที่ตัวเองมีจัดการเฉียบขาด